ต้องบอกว่าล่าสุด บิ๊กศรุตหรืออดีตคนรักเก่านั้นก็ได้โผล่ไอจีหนิงปณิตา หลังรู้ จิน จริน ขออย่ายุติความสัมพันธ์ กลายเป็นประเด็นใหญ่ของวงการบันเทิง เมื่อ หนิงปณิตา มาเปิดใจครั้งแรกผ่านรายการคุยแซบโชว์ ตอน หนิงปณิตาเปิดใจเลิกไม่เลิก จู่กอบผลกระทบลูกสาวพร้อมลั่นฟ้องมือที่สาม หลังจากนั้นหนึ่งในเพื่อนสนิทแก๊งนางร้ายอย่าง เมพิชชนาธนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลัง หนิง ปณิตา แฉสามี จินจริน ท้าหย่ามาตลอด โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมระบุข้อความให้กำลังใจผ่านมรสุมปัญหาครอบครัวว่า ความสุขมักอยู่กับเราไม่นานความทุกข์ก็เช่นกัน ไปทะเลกันดีกะแอดนิ่งพานีตา และล่าสุด บิ๊กศรุตหรืออดีตคนรักเก่านั้นก็ได้โผล่ไอจีหนิงปณิตา หลังรู้ จินจริน ขออย่ายุติความสัมพันธ์ โดย บิ๊กศรุตนั้นได้เข้ามาคอมเมนต์ระบุข้อความว่า ทุกอย่างมีวาระของมันเอาใจช่วยน้อง หลังจากนั้น หนิงปณิตา ก็ได้เข้ามาตอบว่า @บิกิบิก28ขอบคุณพี่ชาย